ก่อนหน้านี้ผมเคยปั่นจักรยานท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ การเดินทางทำให้ผมได้สัมผัสกับหลากหลายความรู้สึกที่ผมไม่เคยได้รับจากที่ไหน ในการเดินทางบนถนนสายเกลือครั้งนี้ก็เช่นกัน
ปม ปม ปมปมปม ปม ปม ปมปมปม ปม ปม ปมปมปม ปม。